สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมพลทหารดากอนนะครับ วันนี้เราจะมาสัมภาษณ์พลทหารเสือนะครับ ว่าก่อนที่เขาเข้ามาเป็นทหารเขาทำอะไรอยู่นะครับ ครับ ก่อนเข้ามาเป็นทหารนี่ทำอาชีพอะไรอยู่เหรอครับ
ครับจริงๆก่อนมาเป็นทหารครับผมทำร้านกาแฟอยู่ที่เชียงรายครับไปเป็นลูกมือเขาก็เป็นลูกจ้างรายวันครับวันละสามร้อยครับแต่ก็เก็บเก็บเงินมาเรื่อยๆครับทำมาเจ็ดเดือนแล้วก็มีโอกาสได้ทุนการศึกษาไปเรียนต่อที่จีน ก็หลังจากนั้นก็ไปอยู่ที่จีนครับได้เงินเดือนประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทต่อเดือน จนถึงเดือนมกราครับก็เพิ่งกลับมาจากจีนหมาดๆก็สมัครทหารเลยครับ
อ๋อถึงว่าเห็นพูดจีนเก่งใช่อ๋อแล้วไปอยู่ที่ประเทศจีนเนี่ยมีการใช้ชีวิตยังไงบ้างครับ
อืม ก็ สาเหตุที่ได้ไปนะครับก็เป็นทุนของมหาวิทยาลัยซันตงต้าเฉวยที่ผมขอมานะครับเนื่องจากอาจารย์ที่มหาวิทยาลัยเหมือนกับเดินเรื่องให้แล้วก็ ผมมีเกรดเฉลี่ยที่ถึง สอบได้ก็เลยมีการส่งนักศึกษาไปครับ แล้วก็ชีวิตที่ประเทศจีนผมมองว่าเป็นชีวิตที่ ค่อนข้างสนุกครับเราได้เจอเพื่อนใหม่ได้เจอชาวต่างชาติได้ใช้ภาษาจีนทุกวันครับแล้วก็ไปเรียนที่นั่นก็คะแนนดีด้วยครับ
ครับสำหรับทหารใหม่นะครับพรุ่งนี้จะกลับบ้านแล้ว พรุ่งนี้กลับบ้านรู้สึกยังไงบ้างครับ
รู้สึกตื่นเต้นครับ
<laughs> กลับไปจะทำอะไร ก่อนอันดับแรกครับ
กลับบ้านไปเจอครอบครัวก่อนครับ
อืมโอเคตื่นเต้นไหมตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นครับ
อืมนี่เป็นไงบ้างพรุ่งนี้กลับบ้านแล้ว
ครับตื่นเต้นเหมือนกันครับ
อืมกลับไปจะไปกินอะไรก่อนนะครับ
ก็ อาหารที่ว่าชอบที่สุดของ ที่เคยกินมา
เช่นเช่นเช่นอะไร
พวก กุ้งเผาส้มตำอะไร
อืมโอเคตื่นเต้นไหมเนี่ยนอนหลับไหมคืนนี้ไหนรองเท้าเงายังเนี่ยยัง
ยังยัง
<laughs> ยังยัง
กำลังทำแบบทดสอบ
โอเคโอเค นี่ครับเป็นยังไงบ้างพรุ่งนี้กลับบ้านแล้ว
ดีใจครับตื่นเต้นครับ
อ่ากลับไปบ้าน อันดับแรก อยากกินอะไรเป็นพิเศษครับ
พูดได้แล้วครับ
ฮะ
พูดได้แล้วครับ
อ้าวได้สิได้สิอ่ะ
กินเหล้าก่อนครับ
อืมจัดไป <laughs> กำลังกำลังอะไรนะ
แอลกอฮอล์ในเลือดต่ำครับ
อ๋อแอลกอฮอล์ในเลือดต่ำนี่รองเท้าเงาแวบเงาแวบ เป็นไงพรุ่งนี้เป็นไงตื่นเต้นไหม
เล่นครับ
กลับบ้านเป็นขั้นแรก
ครับ ดีใจมากครับ
ทำทำอะไรก่อนอันดับแรก
หารองเท้าก่อนครับ
ไม่ใช่ไปถึงบ้านทำอะไรก่อนอันดับแรก
ไม่รู้จะทำอะไรครับ
อ๋อ
มันมากินเหล้าครับ
นี่เป็นเป็นไงพรุ่งนี้ทำอะไรก่อนอันดับแรกตื่นเต้น
ตื่นเต้นครับ ครับ
เงายังรองเท้าเงายัง
ยังครับ กำลังหัดครับ
อืมโอเคนี่ครับ เตรียมตัวแต่งตัวกลับบ้านครับ เป็นไงบ้างตื่นเต้นตื่นเต้นไหมพรุ่งนี้จะได้กลับบ้านแล้ว
ตื่นเต้นครับ
กลับไปจะทำอะไรก่อนนะอันดับแรกครับ
กลับไปหาที่บ้านครับ ครับก็ อาจจะกลับไปก็หาอะไรทำหรือว่าไปดูหนังครับ ครับ
โอเคโอเคครับ อีกคนหนึ่งครับ
ครับ
ไปทำอะไรดีกลับบ้าน
ไป เที่ยวครับ ไปหาเพื่อนครับ
เป็นไงดีใจไหม
ดีใจครับ
รู้สึกว่านานไหมอยู่ที่นี่
ก็แรกๆคิดว่านานพอหลังๆมาก็ไม่นานแล้วครับเร็วเร็วจริงครับเวลา
โอเคครับ
ก็กลับไปอยากกิน ก๋วยเตี๋ยวน้ำตกครับ
โอเคครับโอเคครับ ก็นี่ก็เตรียมตัวกลับบ้านครับ เป็นไงบ้างจะได้กลับบ้านพรุ่งนี้ครับ
ดีใจครับ คิดถึงบ้านครับ
เป็นไงบ้างทางด้านผม
ครับ สนุกครับ
ไม่กลับบ้านไปอ่าจะกลับบ้านรู้สึกยังไงบ้างครับ
รู้สึกดีครับ ดีใจครับ
ตื่นเต้นไหมตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นครับ น่าจะนอนไม่หลับครับคืนนี้
อืมทั้งคืนใช่ไหมคืนนี้
ครับ แจกโทรศัพท์ด้วยครับ
แต่งตัวรอนะครับ ก่อนกลับบ้าน อ่าพรุ่งนี้กลับบ้านรู้สึกไงครับ
ดีใจครับ ไม่ได้กลับมานานแล้วครับ
นี่ครับพรุ่งนี้กลับบ้านไปรู้สึกยังไงบ้างครับพรุ่งนี้จะได้กลับบ้าน
รู้สึกดีใจมากเลยครับ ได้กลับแล้วครับ
กลับไปหาใครก่อนครับ
แม่กับยายครับ
นี่ครับ กลับไปหายายนะครับ
ครับ
ได้กินกับข้าวแบบหนำใจละพรุ่งนี้
กะเพราหมูกรอบไข่ดาวเยิ้มๆครับ
โอเคครับ ครับสำหรับอีกหนึ่งคนนะครับ เป็นไงบ้างพรุ่งนี้จะได้กลับบ้านแล้ว ตื่นเต้นไหมครับ
ตื่นเต้นครับ
กลับบ้านครั้งแรกจะกลับไปนี่จะไปกินอะไรก่อนเป็นลำดับแรก
ก็ยังคิดไม่ออกเลยครับ
ยังคิดไม่ออก
ครับ
แต่ดีใจไหมพรุ่งนี้
ดีใจครับ
รู้สึกว่ามาอยู่นี้จนฝึกจบเนี่ยนานไหม
ก็ไม่นานนะครับ ฝึกไม่ได้คิดอะไรก็แป๊บๆก็ได้กลับบ้านแล้วครับ
เร็วไหม
เร็วครับ
มาแรกๆนี้คือยังปรับตัวไม่ได้รู้สึกว่ายังไงครับ
ก็ สั่นๆยังบอกอะไรไม่ถูกครับเหมือนกันครับ อยู่ไปอยู่มาก็ชินครับ
โอเค อันนี้ก็ ชิลแล้วนะชิลๆแล้ว
ครับ
สบายละ
สบายแล้วครับ
โอเคกลับบ้านแล้วพรุ่งนี้
ครับ
ครับยินดีด้วยนี่ไหนรองเท้า แต่งตัวหล่อนะพรุ่งนี้พรุ่งนี้แต่งตัวหล่อมาก นี่รองเท้าเงาวับเลยครับทุกคน แมงวันเห็นนี่หัวแตกนะครับลื่นหัวแตกแล้วนะ นี่กลับบ้านแล้วกลับกลับที่ไหนครับเนี่ย
ศรีสะเกษครับ
เฮ้ยศรีสะเกษเหรอเราไปเที่ยวปราสาทตาเมืองธมไหม
น่าจะใช่ครับ
จะจะไปไหมมันอยู่สุรินทร์เนี่ย
อยู่สุรินทร์ครับ
อ่า
สุรินทร์ต้องไปถาม
เหรอใครใครใครอยู่ใกล้ใครอยู่ใกล้ อ่าโอเคโอเค กำลังฮิตกำลังฮิตต้องไปให้ได้นะ
ครับ
เป็นไงบ้างครับพรุ่งนี้จะได้กลับบ้านแล้ว
รู้สึกดีใจครับ
ไหนรองเท้าเงาไหมเนี่ย
ไม่ค่อยเงาเท่าไหร่ครับ
นี่เขาบอกว่ารองเท้าไม่เงาไม่ได้กลับบ้านนะ
ใช่ครับ
อ้าวเหรอแล้วโอ้โหขัดทั้งคืนนะวันเนี้ย
กำลังตั้งใจขัดอยู่ครับ
อ๋อนี่ กลับที่ไหนครับเนี่ย
กลับอุบลครับ
ไปอุบลโอเคไปขึ้นรถที่ไหน
หมอชิดครับ
หมอชิด โอเคครับเป็นไงตื่นเต้นไหมจะได้กลับแล้ว
ก็รู้สึกตื่นเต้นนิดหน่อยครับแต่ก็ไม่มากเท่าไหร่ครับ
กลับไปจะทำอะไรก่อนอันดับแรกเลยเนี่ย
ไปหาแม่ครับ
โอเคครับ อ่าดีใจด้วยนะครับฝึกจบแล้วเนี่ยพรุ่งนี้
ครับ
ครับ เป็นไงบ้างครับพรุ่งนี้จะได้กลับบ้านแล้วครับ
ครับรู้สึกดีใจครับ
อ่ะ
รู้สึกดีใจมากครับ
คืนนี้จะนอนหลับไหมเนี่ย
หลับครับหลับเป็นตายแน่ครับเพิ่ง
โอเค กลับกลับที่ไหนครับ
ขอนแก่นครับกลับขอนแก่นใช่ครับ
อันดับแรกกลับไปจะไปกินอะไรก่อน
กินอะไรเหรอครับ เอาคิดไม่ออกเลยครับน่าจะคิดไม่ออกเลยครับน่าจะของมึนเมามากๆครับ
อ๋อของมึนเมา โอเคโอเคครับตื่นเต้นไหมจะได้กลับละ
ตื่นเต้นครับค่อนข้างค่อนข้างตื่นเต้นมากเลยครับจะได้กลับไปเจอครอบครัวครับ
คิดว่าเร็วไหมครับที่กว่าเราจะฝึกจบหลักสูตรทหารใหม่เนี่ยคิดว่า มันมันนานหรือมันแบบแป๊บเดียวครับ
ในในช่วงแรกค่อนข้างนานครับอาจจะเพราะว่ายังปรับตัวได้ไม่ดีพอครับแต่ว่าช่วงหลังๆเวลาก็เริ่มไวขึ้นครับเริ่มเริ่มชินเริ่มอะไรแป๊บเดียวก็สองเดือนแล้วครับ ใช่ครับ
โอเคครับโอเคครับเดี๋ยวเดินทางปลอดภัยครับพรุ่งนี้ครับ
ครับขอบคุณครับ
นายก่อนครับว่าพรุ่งนี้จะได้กลับบ้านไหมครับเคนายครับ เคนายขู่อย่างเดียวเลย <laughs> นี่ครับทุกคนก็ขมักเขม้นในการขัดรองเท้า อยู่นะครับตอนนี้ โอ้โห เป็นไงบ้างครับพรุ่งนี้ จะกลับบ้านแล้วตื่นเต้นไหมครับ
ตื่นเต้นครับ
รองเท้ามันจะเงาตอนไหนครับเนี่ย
ไม่รู้ครับ
ครูบอกว่าถ้าไม่เงาไม่ได้กลับบ้านใช่ไหมครับ
ครับ
น่าจะประมาณตีห้าน่าจะขัดเสร็จนะครับคู่นี้ครับ หนังนี่ด้านมากเลย
ใช่ครับ
กลับไปจะไปทำอะไรต่อครับแต่อย่างแรกจะทำอะไรก่อนครับ
นอนครับ
นอนเลย
ใช่ครับ
อ๋ออยู่นี่ไม่ค่อยได้นอนนะครับ
ครับ
โอเค พรุ่งนี้กลับไปไปทำอะไรครับอย่างแรก
ไปไปเที่ยวครับเที่ยวเที่ยวห้างครับ
บ้านที่ไหนครับ
เอ่อยโสธรครับ
ยโสโหไกลมากเลย โอเคมีอะไรกินบ้างยโสธรอยากกินอะไรครับ
เอาเป็นลาบแล้วนะ
ครับของแท้ โอเคครับตื่นเต้นไหมตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นครับ
พรุ่งนี้จะได้กลับแล้วนะครับดูครับรองเท้าทุกคนเนี่ยเงาแวบเลยครับ แต่งตัวเท่ๆกลับบ้านนะครับพรุ่งนี้ ก็พรุ่งนี้กลับบ้านแล้วเป็นยังไงบ้างครับตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นครับ
ดีใจไหมครับจะได้กลับแล้ว
ดีใจครับ
เป็นไงบ้างกลับที่ไหนเนี่ย
กลับบุรีรัมย์ครับ
กลับบุรีรัมย์ บุรีรัมย์เหรอใกล้ปราสาทตาตาเหมือนไหม
ไม่ใกล้ครับไม่ใกล้ไม่ไกลครับ
อ๋อไม่ใกล้ไม่ไกล
ครับ
จะแวะไปไหมแวะไปถ่ายรูปไหม
โอ้ ไม่ไปหรอกครับ
ทำไม
เดี๋ยวตายฟรีครับ
เอ้ยไม่ได้อะไรคนไปเยอะ โอเคเป็นไปถึงบ้านอย่างแรกอยากทำอะไรบ้างครับ
นอนครับ
นอน
ครับ
โอเค โอเคครับนอนครับถึงบ้าน ครับสำหรับอีกหนึ่งคนนะครับนะพรุ่งนี้จะจะได้กลับบ้านแล้วเป็นไงครับรู้สึกตื่นเต้นไหมครับ
ตื่นเต้นอยู่ครับ
นี่บ้านอยู่ที่ไหนครับ
ปราสาทครับ
ฮะ
อยู่ติดกับปราสาทครับ
ติดปราสาทไหนปราสาทไหน
เขาพนมรุ้งครับ
อ๋อเหรอ
ครับ
เขาพนมรุ้ง แล้วอยู่ใกล้ปราสาทตาเหมือนไหมครับ
ห่างกันอยู่ไกลอยู่ครับ
เคยเคยไปปราสาทตาเหมือนธมไหมครับ
เคยไปอยู่สองรอบครับ
ตาเหมือนตาเหมือนใช่ไหมเขาเรียกว่าอะไรตาเหมือน
ใช่ครับ
ตาเหมือน
ใช่ครับเรียกง่ายๆก็ตาเหมือน ครับ
แล้วเวลาเส้นแบ่งเขตอ่ะมัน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 แบ่งยังไงบ้างที่เราเคยไปรู้ไหม
ผมไม่ค่อยรู้มากเท่าไหร่ครับผมไปก็มีแต่ไปรวมตัวเที่ยวกันครับรวมตัววิ่งทริปออกวิ่งทริปออกอะไรเล่นครับเหมือนไปรวมตัวหา หานู่นหานี่ถ่ายรูปอะไรเล่นนิดๆหน่อยๆครับ
แล้วก็มีแบบชาวกัมพูชาที่ที่ขึ้นมาเขาคือเขาก็สามารถเข้ามาเที่ยวได้เลยใช่ไหม
ใช่ครับ มาเที่ยวได้ปกติของฝั่งเขาแต่ถ้าเราลงไปฝั่งเขาคือเราต้องขึ้นมาก่อนห้าโมง
เอาเราเคยไปฝั่งเขาไหม
เคยครับเคยไปฝั่งเขาคือเราต้องขึ้นมาก่อนห้าโมงถ้าเราไม่ขึ้นมาก่อนห้าโมงคือเรากลับขึ้นมาไม่ได้ เราต้องกลับอีกวันหนึ่ง
ที่ที่ที่เราข้ามไปนี่คือข้ามไปแบบมันมันเป็นอะไรที่ที่ฝั่งฝั่งเขาครับ
เหมือนขายของเหมือนกับตลาดสดบ้านเราแหละครับแต่แค่ลงไปหาซื้อของซื้ออะไรแบบพวก พวกเหมือน ผักดองอะไรขึ้นมา แล้วก็ซื้อ เหมือนซื้อยาเส้นซื้ออะไรขึ้นมาครับ
ที่เป็นแบบแนวต้นไม้ที่อยู่หลังปราสาทใช่ไหมที่เดินข้ามไปใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อตรงนั้นก็คือจะเป็นตลาด
ใช่ครับ
อ๋อ
จาก จาก ช่องโจมคือลงไปคือ ก็ถึงเขตของเขา
อันนี้ช่องจอมหรือปราสาทตาเมือน
จาก ไม่ถ้าถ้าลงไปก็คือลงไปจากทางช่องโจม
อ๋อ
เข้าไปทางตรงยิงตรงเข้าไปทางช่องโจมแล้วก็ลงไปทางบ้านเขาผ่านด่านก่อน ผ่านด่านเข้าไปฝั่งเขาก่อนครับ ครับ
อันนี้ฟังภาษากัมพูชารู้เรื่องไหมครับ
ได้นิดหน่อยครับ
แล้วพูดได้ไหม
ได้นิดหน่อยครับ
อะไร อ่าฝากฝากอะไรถึงถึงถึงแม่ลองเป็นภาษากัมพูชาหน่อยครับเขมรเขมร
คือเดาพ่อแม่พี่ พ่อแม่ พ่อแม่บองปูนนะครับ
อื นี่แสดงว่าถ้าฝั่งโน้นด่าด่ามานี้แปลออกใช่ไหมครับ
ได้นิดหน่อยครับ
เอ้ยโอเค ครับครับโอเคครับ